การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ชวนอินฟลูเอนเซอร์ร่วมประกวดการสร้างสรรค์คอนเทนต์ท่องเที่ยวไทยในกิจกรรม TAT Connex Creator Challenge ร่วมสร้างคอนเทนต์ให้ปัง จุดพลังการท่องเที่ยว ชิงรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หมดเขต เก้า กันยายนนี้ นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททกล่าวว่า ททท ด้านสื่อสารการตลาดได้จัดกิจกรรม TAT Connex Creator Challenge บนแพลตฟอร์ม TAT Connex เพื่อเชิญชวนผู้ประกอบการและอินฟลูเอนเซอร์เข้ามาใช้แพลตฟอร์ม TAT Connex เสริมพลังการตลาดการท่องเที่ยวผ่านคอนเทนต์คุณภาพ ภายใต้แนวคิด Creator and Tourism Driving Growth Together การแข่งขันเปิดโอกาสให้อินฟลูเอนเซอร์และนักท่องเที่ยว ร่วมผลิตคลิปวิดีโอสั้นโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวไทย เผยแพร่ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยคอนเน็ก ดอท คอม และโซเชียลมีเดียพร้อมติดแฮชแท็ก แฮชแท็ก ที เอ ที Connect แฮชแท็ก Creator Challenge แฮชแท็ก ที เอ ที Connect Creator Challenge แฮชแท็ก Amazing Thailand ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึงวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ทั้งนี้จะช่วยผลักดัน TAT Connex ให้เป็นแพลตฟอร์มกลางด้าน digital marketing เชื่อมโยงผู้ประกอบการ นักท่องเที่ยวและอินฟลูเอนเซอร์ สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนให้การท่องเที่ยวไทย